But that's alright. Hush.
กราบสวัสดีเพื่อนๆชาวเรซิตี้ทุกคนนะกลับมาอยู่ช่อง TING NHONG อีกเช่นเดิมนะครับ ก็วันนี้นะครับ ผมได้เปิดลูกเต๋าไปสามร้อยเม็ดนะจากความเดิมตอนที่แล้วนะครับเอ่อผมก็ได้อย่างที่พวกเพื่อนๆเห็นเนี่ยแหละครับเหล็กรีไซเคิลเหล็กคุณภาพสูงนะครับ แล้วก็จะมีไพลินพวกเพชรพวกไพลินพวกสีสีแล้วก็ได้มาหนึ่งอันก็คือเข็มฉีดยาขนาดกลางนะจากความเดิมตอนที่แล้วเราได้ หก เอ็ม เก้าแสนสองหมื่นหนึ่งพัน บาท เราจะมาดูกันว่าถ้าเราทำพวกนี้เป็นกล่องตีบวกเราได้เราวันนี้เราจะมาทำ เปลี่ยนเศษเหล็กให้เป็นทอง ผมก็อยู่กับน้องบง สุดที่เลิฟเหมือนเดิม <laughs> น้องบงไปสร้าง item ครับ ไปซ้ายสุดฮะ นี่ไปไว้อย่างนี้นะครับ แล้วก็กดตัว ไอ ขึ้นมาครับ นะครับแล้วก็มุมนี้นะครับแล้วก็มาที่ไมค์เมาส์นะครับโอเคแล้วกดที่แปดนะครับโอเคนะแล้วก็ทำการ แล้วก็คลิกแล้วก็คลิก ประมาณนี้ กดสร้าง กดรับ เดี๋ยวคลิก เดี๋ยวคลิกสร้าง รับ ใช้แค่นี้พอ พอหรือเปล่าไม่รู้แต่ที่รู้แม่งเยอะไป โอเคไหมผมเอาชิปอัปเกรดมาเยอะไป มึงเอามาทำไมเยอะแยะวะ กูทำมือแล้ว กูไม่สนใจพวกมึงละ อืม กูทำมือแล้ว เฮ้ย นิดเดียวครับเพื่อนๆ นิดเดียวแค่เศษเหล็กนะครับ มาทำเป็นในพวกนี้นะครับ แต่ที่ไอ้ต้องใช้อ่ะ คือเหล็กรีไซเคิลเจ็ดร้อยกว่าชิ้นเนี่ย หนูพี อีกแล้วเหรอ หนูพีเขาโหดจริงครับ เรื่อง แอล อี นี่ต้องยกให้เขาเลยครับ เรื่องแข่งด้วยครับ ของก็ถึงครับ เปลี่ยนเศษเหล็กให้เป็นทองนะครับ คลิปนี้จัดไป อันนี้คือผมพูดชื่อคลิปในนี้นะ ผมคิดคิดชื่อคลิปไปก่อนเลยล่วงหน้านะครับ เอาง่ายๆนะเพื่อนๆ เนี่ยถึงถึงตอนเนี้ย ก็ต้องมี สามสี่ เอ็ม แล้วอะ เออ เอาซิ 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 มา มา ไม่มีอะไร อ่ะ ทีละสิบพอนะครับ จากนั้น เราลบครับ ลบ ลบให้หมดนะครับ เราไม่ใช้นะครับ เราใช้ต่อเมื่อนี่ครับ กดไป โบ๊ะ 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 แค่นี้ stop สิบห้า เกียจกดนะเพื่อนๆ ที่ผมทำอย่างเงี้ย ไม่ใช่เพราะว่ามันทำทำทำได้เรื่อยๆนะ คือมันทำได้เฉพาะบางสถานการณ์ครับ แต่อย่างเงี้ยผมขี้เกียจกดนะครับ ก็เลยกดไปอย่างนี้เลย นะครับเพื่อนๆเราก็ทำหมดแล้วนะครับ ไม่รู้จะทำอะไรแล้วนะครับ เรียบร้อยหมดทุกอย่างนะครับ เกลี้ยงนะครับ เกลี้ยงถังนะครับ เกลี้ยงเลย ไม่มีอะไร ไม่มีเสไม่มีสัญญาณตอบรับเลยนะครับ เกลี้ยง เกลี้ยงจริงๆนะครับ ต่อไปเราจะมาดูกันว่าเราจะได้กล่องตีบวกสักกี่กล่องนะครับ ก็ได้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะครับ อีกเจ็ดกล่องนะครับ ก็ดีกว่าเราขายเป็นเหล็กรีไซเคิลปกตินะครับ เราดูครับ ไม่ยากครับช่วงนี้ ผ่านเมื่อกี้มาได้ก็โหมือชาเลยครับ นั่งกดกิ๊ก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 ไม่มีแล้วนะครับ อันนี้เราสามารถขายได้อีกนะครับ <coughs> อันนี้เราก็วิ่งมานะครับ วิ่งมาเหมือนกัน ดีกว่าเราเอาไปทิ้งนะครับ เรามาทำให้มัน มัน อันเนี้ยมันใช้ไว้สำหรับรถ รถในตำนานนะครับ นะครับ Legion Ship เนี่ย โอเค เราก็ เอฟ เก้า ไปครับ มันใช้สำหรับ สิบ อันมันจะใช้ต่อหนึ่ง skill ของรถตำนานนะครับ เช่น อี เอส ไว้ปั่นอย่างเงี้ย มันก็จะใช้ได้นะครับ ส่วน โอเค เสร็จแล้ว สิบ อันต่อครับ งั้น อ่ะ เรามาดูกล่องตีบวกนะครับ จากเศษเหล็กกันนะ จากเศษเหล็กนะครับ ให้กลายเป็นทองเนี่ย กล่องตีบวกเราจะเป็นทองทันทีนะครับ เศษเหล็กเราได้ประมาณเท่าไหร่นะ M กว่าๆป่ะ เศษเหล็กอ่ะ อ่ะ สาม เอ็ม สาม นะครับ สาม เอ็ม สาม คิดกับเครื่องเลขเลยง่ายๆเลย สาม สามแสนสามนะครับ คูณ ยี่สิบ หก เอ็ม หก อ่า น้อยกว่ากล่องตีบวกหักลบก็ประมาณสองเท่านะครับ สองเท่า แล้วก็มาบวก ไอ้บวก บวกไอ้พวกนี้ครับ นี่นี่นี่บวกไอ้พวกนี้ นี่บวกให้พวกนี้นะครับ จะได้ราคาลูกเต๋านะครับ มาหักราคาพวกนี้นะครับ หักเท่าไหร่นะ ไอช่องช่องเนี้ยบวกประมาณอีก ห้า เอ็ม นะครับ ประมาณ เอ้ย ประมาณ M สอง เอ็ม ก็ประมาณ แปด เอ็ม นะครับ กับลูกเต๋าสามร้อยลูกนะครับ ผมคาดคะเนประมาณนี้ครับ ผมไม่อยากคาดคะเนเยอะนะครับ เพราะว่ามันส่งผลกับการตลาดนะครับ โอเค สำหรับเปลี่ยนเศษเหล็กให้กลายเป็นทองนะครับ ก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ เห็นไหมการเปิดลูกเต๋านะครับ สามร้อยเม็ดนะครับ หรือว่า สามร้อย อันของเราอะลูกเต๋าขาวนะครับ มันสร้างผลกำไรให้เราได้เยอะมากๆเลยสำหรับคนที่วิ่งแล้วเก็บ แต่ถ้าสำหรับคนเก็บนะครับ แล้วมาวิ่งอย่างเงี้ย ก็จะถือว่าเป็นผลดีนะครับ เห็นไหมผมได้ M มาเกือบ สอง เอ็ม แล้วก็ได้พวก เห็นไหมพวกเศษเหล็กนะครับ มากลายเป็นทอง พวกอัญมณีนะครับ บางคนก็จะได้กล่องตีบวกเพิ่มขึ้นมาด้วยนะครับ แล้วก็จะมีพวก เอ่อ เกี่ยวกับเข็มฉีดยานะครับ ก็จะได้ด้วยนะครับ แต่ถ้าใครซื้อก็ต้องหักต้นทุนออกไปนะครับ ถ้าหักต้นทุนออกไปเราดูดิว่าต้นทุนลูกไอ้ลูกเต๋าพวกเนี้ยมันตกตัวลูกละกี่บาทนะครับ เอ่อ อ่ะ ลูกเต๋านะครับ ลูกละ สองหมื่นสี่พัน ตีนี้ลงไป สองหมื่นสี่พัน นะครับ สองหมื่นห้าพัน ไป ตีเริ่มกลม คูณ สามร้อย เจ็ด เอ็ม ห้า เจ็ด เอ็ม ห้า เราได้กำไรมาจากกล่องตีบวก คิดง่ายๆได้มาจากรีไซเคิลสัก หก เอ็ม เราขาดทุนไป เอ็ม หนึ่ง ก็ให้เพื่อนๆคิดเอานะครับว่ามันคุ้มต่อการลงทุนไหม ถ้าคุ้มสมควรลงทุน แต่ถ้าไม่คุ้มก็ควรถอยออกมาแล้วก็ไปลงทุนอย่างอื่นแทนดีกว่านะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ คือผมแค่มาบอกเพื่อนๆว่าเออลูกเต๋าสามนะ มาเปิดให้เพื่อนๆดูว่าการหาเงินจากลูกเต๋าเนี่ยมันทำได้ไหม มันทำได้นะครับ แต่ต้องวิ่งนะครับ ถึงจะคุ้ม แต่ถ้าซื้อมาและอ่าซื้อมาหรือลงหรือเป็นการลงทุนมันจะไม่คุ้มทันทีนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ ถ้าชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดซับ กดแชร์ และอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับผม สำหรับคลิปวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ